คนนี้ใคร
ใคร
มาทำอะไรที่นี่
ว่าจะมาเต้นหน้าจอนี่นะ
จริงนี่
จริง
ใครคะนี่
วินัยสุทธิครับ ช่อง YouTube สวัสดีครับ ติดตามได้นะฮะ กับช่องวินัยสุทธิ
แล้วนี่ใครคะ
น้องเนนค่ะ
ใช่น้องแนนคนเดิมไหมเนี่ยทำไมผมสั้น
<laughs> คนเดิมค่ะ
น้องแนนเปลี่ยนลุคแล้วนะคะน้องแนนเปลี่ยนลุคแล้วลูกสาวของพี่วินัยนะคะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว ครับ ครับของแท้
ของเทแน่นอนกว่า <laughs> โอเคเดี๋ยว สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาที่ บ้านกระสังนะคะตำบลสามแวงอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วันนี้มีนันทวันภาพยนตร์มาลงจอชัยในงานฌาปนกิจเนาะ ก็ วันนี้เป็นวันที่ 25 ธันวาคม 2564 นะคะ แม่ผึ้งเพิ่งมาถึงเนาะเวลาตอนนี้บ่าย 2 โมงกว่าๆนะคะก็ทางหน่วยเขากำลัง ลงอุปกรณ์นะคะเพราะว่า วันนี้รู้สึกว่าจะมาค่ำสักน้อยนึงเพราะว่าเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะ ก็มาตรงกับงานที่นี่เลยนะคะ ก็ข้างๆก็จะเป็น ของเล่นเด็กเนาะเด้งดึงนะคะ ก็อาจจะมีบ้านลมด้วยเนาะกำลังลงเดี๋ยวแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆเดินไปชมเนาะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นคลองน้ำ ก็จะลงคลองไปตรงนี้แหละค่ะเดี๋ยวเราลงไปด้วยกันเนาะจะขึ้นไหวไหมเนี่ยจะตกไหมเนี่ยไป จอตัวเตรให้ เดี๋ยวกัดตัวเตรให้ แต่เอลดูลเนาะอย่าพึ่งเอ้ยบะกูดเนอะนี่ ตัวเตร อ่ะต่อ อุ้ยเอลดูลเนาะ โอ้ยไป ไปแล้ว ไอ้โย ที่นี่บ้านกระสังนะคะตำบลสามแวงอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ก็เป็นงานฌาปนกิจนะคะ ทางหน่วยกำลังลงอุปกรณ์นะคะ วันนี้พบกับนันทวันดี559สุรินทร์ จอกี่เมตรก็ยังไม่รู้นะก็ ไม่รู้ว่า24เมตรหรือว่า18เมตรเดี๋ยวคอยถามเขาเนาะ คืนนี้มี2ที่เลยนะคะนันทวันออกทั้ง2หน่วยนะทั้งหน่วย10ล้อแล้วก็12ล้อ หน่วย12ล้ออยู่ที่บ้านบุกันเทนนะคะ ที่สุรินทร์นะคะ ก็ไม่เพิ่งมาได้ไปเนาะ ไม่เพิ่งมาที่ห้วยราชเพราะว่าใกล้บ้าน ใกล้ๆเอง ก็ คนนี้ก็เป็นบองดำนะเป็น พี่เขากำลัง ลงอุปกรณ์ เดี๋ยวเราไปทักทายบองดำหน่อยนะคะบองดำสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ไปกี่หน่วยครับ
ไปมาหน่วยเดียวนี่แหละ
มาหน่วยเดียว หายไปไหนหลายวัน
เกมออยเตอร์ฟ้า
ก็ด้วย กินละเอียดเลยทำไง
กิเลส
ผู้หยาบนะหายไปไหน นั่งกี่ใจเลยก็กรีกคนเอ็มมันตัวหนึ่ง
สดายเตอจองตัวให้ บางพูดหมดด้านไหม
บาท แต่น้อยกี่โมตัวรุนเยีย
ตอนน้อยกี่ตัวสนุกแล้ววะ
หน่อยกี่ตัวสนุนดาดิ
จ้ะยังโมเป็นน้องให้ไหม
เอาไทยสนุนได้ไหม
เดี๋ยว จ้ะไปถ่ายเหยก็โมเนี่ย กี่ปุงตังจอนู่นให้ จะยำตัวถ่ายต่อสัน
ครับผม
ก็ ตอนนี้ทางหน่วยกำลังลงอุปกรณ์นะคะ ก็ไปชื่อ ไปไฟเนาะก็ทางรถ กำลัง ลงอุปกรณ์ หน่วย10 ล้อนะคะโอ้ เด็กน้อยสนุกสนานเนาะดูด่ะมีเด้งดึงฟูเล่นเด้งดึงสนุกเนาะ ไอ ยิงปืนก็มีนะคะยิงตุ๊กตา เดี๋ยวเรา มาชม เด็กน้อยเล่นกันโอ้สนุกมากเลย อีจองตะกัดคนกระแมงเตียนมานางเตอสโรลเนาะเดี๋ยวจะสโรล <laughs> นี่นะคะ ก็ พี่ๆเขากำลังเร่งไม้เร่งมือทำงานกัน เพิ่งเดินทางมาจากจังหวัดชลบุรี หรือเปล่าเนาะไม่เพิ่งจำผิดหรือเปล่าเนี่ย ใช่เลยค่ะมาจากจังหวัดชลบุรีเนาะ เดี๋ยวเราไปชมกัน ก็บริเวณกว้างนะคะเป็นมีหนองมีสระใหญ่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ โอ้ยดูเด็กน้อยเล่นบ้านลมสนุกกันจังเลย จองตะลูดพางเตอ <laughs> ดูเขาไปได้อะไรเอาไปหาก้อนหิน ดิ พวกพี่ๆเขากำลังเร่งไม้เร่งมือทำงานกัน นี่นะคะ จอ รู้สึกว่าจะเป็น24 เมตรเท่าเดิมหรือเปล่าเนาะ ยังไม่ทราบนะคะ ก็เชิญชวนนะวันนี้ที่ บ้านกระสังนะคะตำบล สามแวงอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ มีนันทวันมาลงจอชายนะคะที่นี่คืนนี้นะคะ อย่าพลาดมาชมเด้ออยู่ใกล้ๆที่นี่ก็อยู่ใกล้ๆบ้านแม่ผึ้งนะไม่ไกลมากเท่าไหร่นะคะ แต่ที่สุรินทร์ไม่ได้ไปเนาะ เพราะว่าไกล ก็เลยเอาทางใกล้ดีกว่า โอ้โห เอาดีเจนุก็ กำลังช่วย กันนะคะ เร่งไม้เร่งมือกันทำงาน โอ้บ่าย 2กว่าแล้วเนี่ย บรรยากาศก็มีแดดนะคะวันนี้เหมือนจะร้อน มีเมฆเป็นส่วนมากไม่รู้ว่าฝนจะตกไหม คงไม่ตกหรอกเนาะ แดดเปรี้ยงเลยเดี๋ยว อยู่ตรงร่มก่อน ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะคะ เดี๋ยวแม่ผึ้ง คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่า ยังไม่มีอะไรเนาะพี่ๆเขาเพิ่งจะมาถึง กำลังลงอุปกรณ์ได้ไม่เยอะเนาะก็เริ่มตั้งจอได้ ชั้น 1ชั้นที่ 2นะคะ กำลังจะเริ่มชั้นที่ 3เนาะก็ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยว ได้แม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาชมอีกนะคะว่าพี่ๆเขา ทำงานไปถึงไหนแล้วเนาะก็คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ